สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารให้ชม แล้วก็มาทานให้ชมด้วย วันนี้เราจะทำเมนูผัดผักอินเดียนะ แบบสูตรอินเดียนะคะ ก็จะมีผงมัสลานะ ใส่น้ำมันลงไปกระทะ แล้วก็ใส่ผงมัสลาเข้าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ คนให้พอเดือดนะ แล้วเราก็ค่อยใส่ผักนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าภาพสั่นไหวเกินไปนะ พอดี ตั้งกล้องไม่ถนัดนะคะ ที่จำกัด ใส่หอมแดงลงไปนะ แล้วเราก็ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหอมแดงจะเหลืองนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมกับพริกนะคะ แต่ถ้าสูตรอินเดียเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่พริกเขียวนะ แต่ย่าเชอมีพริกแดงก็เลยใส่พริกแดงแทนไปค่ะ มันก็รสชาติมันก็จะเผ็ดขึ้นจัดจ้านขึ้นนะคะ นำผักคะน้าที่หั่นแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ นะผัดแล้วก็เราก็มาปรุงรสนะ แล้วก็ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพื่อสักประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะ ให้ผักสลดนะคะ แล้วเราก็ค่อยเปิดฝามาปรุงรส ก็รสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ ก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วนะ แล้วก็มีใส่ผงของอินเดียเข้าไปอีกอะค่ะ พวกผง มัสลาเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพื่อความ รสจัดจ้านเครื่องเทศน่ะ ผัดจนผักสลด ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเราก็ตักขึ้นได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชวนทานอาหารกันอีกแล้วนะ วันนี้ทำเมนู นี่ค่ะ ผัดผักแบบอินเดียนะ โดยอันนี้ผัดเป็นผัดผักคะน้านะ ใส่มาซาลา เดี๋ยวผงมัสลานะคะ แล้วก็มีขมิ้น แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลย ใส่น้ำตาล น้ำปลา อันนี้สูตรไทยนะ อันนี้ <laughs> ผสมผสานค่ะ ผสมผสานสูตรไทยด้วยนะ เป็นคะน้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ แล้วทอดไข่ดาว ไข่เจียว <laughs> โทษค่ะ ไม่ใช่ไข่ดาว เพี้ยนซะแล้ว เป็นไข่เจียวนะ ที่ เอามาน้ำ สุกี้ เอาน้ำสุกี้ผสมเข้าไป ก็จะเป็นไข่เจียวสูตร ยาเชอเอง มาค่ะ มาทานข้าวกัน มาทานข้าวกันดีกว่า นะ มาทานข้าวกันค่ะ ดูชิมไข่ก่อนนะ <laughs> ใช่ ไข่เจียว ไข่เจียวใส่ น้ำสุกี้ อร่อยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่ารสจัดจ้าน ดีมากเลย ลองผักมาก อันนี้เพื่อนที่เป็น คนภรรยาคนอินเดียนะ เขาบอกสูตรมา ก็เลยลองทำดูค่ะ รสชาติเข้มข้น ปรุงอะไรไม่กี่อย่างเอง อย่างผง เครื่องเทศของเขานะคะ ก็ ไม่ได้ครบอะไรแต่ว่า พอปรุงแล้วมันรสชาติมัน อร่อยเลยแหละ <laughs> แต่ถ้าคนไม่ชอบเครื่องเทศก็จะไม่โอเค แต่ย่าเชอชอบ <laughs> ชอบเครื่องเทศนะ อร่อยค่ะ แหม สุดยอดเลยสูตรนี้ เป็นคนชอบกินสมุนไพรพวกสมุนไพรอะไรอยู่แล้วนะ ก็เลยพอเอามา ปกติอะผัดคะน้าก็ที่ เมืองไทยก็จะผัดคะน้าหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยแบบ ส่วนมากก็จะมีแต่อย่างเงี้ยเนาะแต่นี่เรามาดัดแปลงมาผัดแบบสูตรอินเดีย ก็อร่อยไปอีกแบบเลยค่ะ โอเคเลยอ่ะ ช่วง เข้าพรรษานี้ย่าเชอก็จะชอบ ทานอาหารเหมือนมังสวิรัติอะค่ะ เนาะก็มีแต่ผัก แล้วก็ไข่ <laughs> เข้ากันกับไข่เจียวเลย <laughs> เจริญอาหารด้วยฝีมือตัวเอง <laughs> อร่อยดีค่ะ สูตรนี้ไปลองทำดูนะ ถ้าคนไม่ชอบเครื่องเทศก็ เราก็ใส่ผงปรุงรสตามที่เราชอบมาแหละค่ะ แต่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เวลาทำก็ต้องปิดฝา ให้เหมือนผักมันละอุให้มัน ฉ่ำอะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะ มันจะเละ อันนี้มันจะงวด มันจะแห้ง ผัดแบบแห้งๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำไป มันจะน้ำจากผักอ่ะ มันจะออกมาเอง เพิ่งลองสูตรนี้เป็นครั้งแรก อันนี้ต้องยกเครดิตให้ มาดามอินเดียค่ะ <laughs> ยกเครดิตให้เขาเลย อะไรที่ แปลกๆเนาะ ไม่ได้ถึงขนาดว่าแปลกมากหรอก แต่ว่าเวลาเราทำไปแล้วอะ ทำรสชาตินี้มันรู้สึกมันอร่อยอะ มันทำให้กินผักได้เยอะขึ้นนะคะ อร่อยจริงๆ <laughs> ยะเชอจะชอบทำอาหารตอนมื้อกลางวันนะ มื้อเช้าก็ บางทีก็กาแฟแก้วเดียว แต่บางครั้งก็มี ขนมปังบ้าง แล้วแต่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็พยายามแบบว่าทำ fasting ไงคะ อายุเยอะแล้วกินมาก ไม่โอเค <laughs> นะ เราก็มากินแบบนี้เอา <laughs> มาทานอาหารกันต่อค่ะ เวลานำไข่ มาใส่ ในน้ำสุกี้นะ มันจะรสชาติเหมือนคล้ายๆ นี่เลยค่ะ ไข่หวานอ่ะ มันจะออกเหมือนไข่หวานญี่ปุ่นเลยอ่ะ ช่างเข้ากันเข้ากันจริง อร่อยมาก <laughs> ทำเองชมตัวเอง <laughs> นึกถึงสมัยก่อน เป็นคนที่ไม่แตะทำอาหารเลยค่ะ เพราะว่าทำงานเนาะไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำอาหาร ก็จะเป็นแม่บ้าน กับข้าวถุงข้าวแกง <laughs> สมัยก่อนนี่ ข้าวแกงนี่ อาหารหลักเลยค่ะ <laughs> อาหารหลักเลย เดี๋ยวนี้นะ มาผ่านข้าวแกง เบื่อไปเลยค่ะ พออายุมากแล้วก็ทำอะไรที่มันง่ายๆทำเองกินเองเนาะ เราไม่ได้ไป ทำขายอะไรรสชาติแล้วก็ปรุงตามชอบของเรานั่นแหละ ไม่ได้ ว่าอร่อยเลิศเลอในสูตรของคนอื่นเนาะคนอื่นเขามาชิมอาหารเราก็อาจจะมองว่าเราจืดไปรสชาติไม่เข้มข้นแต่ เราก็ปรุงตามที่เราชอบเนาะ <laughs> แต่ถ้าทำให้คนอื่นก็ไม่ได้นะคะต้องแคร์ ถ้าเวลาเราทำให้ใครหรือเพื่อนมาหรืออะไรเงี้ยเราต้องทำรสชาติแบบว่าให้เข้มข้นกว่านี้เนาะ นี่อยู่คนเดียวค่ะ ทำเองกินเอง ง่ายๆไม่ต้องเยอะ <laughs> ปกติก็จะทำกับข้าวแค่อย่างเดียวแต่วันนี้อยากกินไข่เจียวแล้วก็ลอง มันมีน้ำจิ้มสุกี้เหลืออยู่ไงคะ ก็เอามาใส่ในไข่ซะเลย เลยเป็นอีกรสชาติหนึ่งไปเลย <laughs> พอมื้อกลางวันเรากินเยอะแล้ว ก็ มื้อเย็นก็จะ เป็นพวกผลไม้นะ ข้าวหมดก่อน เหลือแต่ไข่ กินกลับค่ะ ทานข้าวให้หมดนะ ทานหมดแล้ว พยายามอย่าทานให้เหลือมากเนาะ เพราะว่า จะได้ไม่เป็นมลพิษ
หมดแล้ว <coughs> ไว้ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ